สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านสวนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นบ้านไม้นะคะ สภาพดีค่ะ ใต้ถุนสูงนะคะน่าอยู่อากาศก็ดีนะคะทุกท่าน บ้านสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังไม่ติดใครนะคะ วิวทุ่งนากว้างๆเลยค่ะ เดินทางได้สะดวกนะคะ อยู่ที่บ้านโป่งตำบลบวกค้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เนื้อที่ 1 ไร่ 2 งาน 66 ตารางวาค่ะ ลดราคาพิเศษนะคะ เหลือเพียง 2,331,000 บาทเท่านั้นนะคะ รวมค่าใช้จ่ายในวันโอนแล้วด้วยนะคะทุกท่าน ปกติขายแพงกว่านี้นะคะ นี่ลดให้ราคาพิเศษแล้วนะคะ เข้าเมืองเชียงใหม่แค่ 13 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ท่านใดต้องการรับชมพื้นที่ดินสถานที่จริงนะคะ สามารถติดต่อไปได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ บ้านสวยบรรยากาศดีๆ วิวธรรมชาตินะคะ อากาศที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่อยู่ไม่ไกลจากแหล่งชุมชนมากด้วยนะคะ ก็มีเพื่อนบ้านนะคะ ทุกท่าน มีเพื่อนบ้านไม่ไกลนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ